เดี๋ยวนี้เราจะไปวิทย์น้ำจับปลานะครับ หาวิทย์ตาม นาน้อยๆหรือ คลองที่มันใกล้แห้งครับ จะใช้เครื่องสูบน้ำวิทย์ครับ อาจจะมีก็แป่งด้วยแหละถ้าเผื่อแบตหมด ไปอย่าไปวิทย์กันเลยดีกว่าไป เอ๊ะขับเกียร์ซ้อน
ขี่
เออ
มาทางไหน
ไอ้ยะขี่จะให้พี่ซ้อนเนี่ยง่วง เอาไปไหมหมวก เอาเผื่อด้วย
อะไรอะไรไม่หมด
เอาไปใส่ดิถามงูงู เดี๋ยวจะซ้อนหรือให้พี่ขับ
พี่ซ้อน
ตอบไปคำถามไป ลงแล้วไม่
ถนนถนนนี้เป็นของข้าไง ตรงไหนตรงนี้เหรอ
มันจะมีปลา
นี่นะ ขึ้นเยอะเลย
แงบ ดูดิ
เนี่ยนะ หมอบอก
มีได้ไหม แต่ตรงนู้นก็มีน้ำนะ มีน้ำดิ
ขึ้นไหน หน้ารถก็มีน้ำ
ขีบแมงลงน้ำเลย อันนี้น่าจะมีปลาเยอะเลย ปลาน่าจะรวมนี่ปลาหมอ
หมอ
เดี๋ยวเราวิทน้ำ เดี๋ยวกั้นขนอนนี่เลยเป็นท่อเพราะ ไม่เป็นท่อน้ำไหลเนี่ยเดี๋ยวกั้นขนอนนี่เลยปึ๊บ แล้วก็วิทจากนี้เข้าท่อนู่นเลย อันนี้เราตั้งขนอนแล้วเดี๋ยวเราจะมาวิทน้ำกัน แบตมีสองก้อนนะครับ แบตมีสองก้อน ก้อนนี้เพิ่งซื้อใหม่ก้อนนี้ใช้มาเป็นปีแล้ว น่าจะเสียแล้วเดี๋ยวลองอันนี้ก่อนครับอันนี้จะหมดไว น้ำแค่นี้น่าจะแห้งนะครับกับแบต ถ้าอันนู้นอะแบตก้อนเดียวน่าจะแห้งครับ เดินแค่นี้พอครับ เฮ้ยไหลอยู่มั้ยน้ำไม่ขึ้นแล้ว แห้งแล้ว
กำลังง่วงนอนเลย
อ๋อน้ำมันมันไหลลงมาเนี่ย
ใช่ก็นั่นนั้นน้ำไหลข้างบนมานะ
เออเนี่ยเนี่ยมันผุดอยู่ปุ๊บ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  เราต้องติดเครื่องไว้ด้วยจับไปด้วย ไม่งั้นน้ำไหลลง
เดินดูก่อนนี้ละ มันไหลจากข้างบนไหมเดินดูก่อน
ไม่จะไหลจากทางนู้นมา
เนี่ย ปุ๊บปุ๊บ ที่เรียนอย่างเยอะ
หมดแล้วมั้งทางน้ำพี่
ก็ดูดิที่เลนอย่างเยอะ ผมไม้ด้วยอ่ะ มันจะได้ป่าไหมเนี่ย
พี่ป๋าอะไร
ไปปกปล่อยชุบ
เอานี่ใส่นี่ไปเลยปลาปลาเก่าเองอ่ะ
มาทางนั้นเลย
อือ
ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
ผมหมอ ไปแล้ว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 
อืม
อีกมือนี้ลงน้ำไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนเร่งเครื่อง
นี่ที่ตัวขาเนี่ยอุ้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 ย
ลุกลุกลุกลงขา
อืม
อืมอันนี้แป๊บนึงวะ โอ้โหเอ็งเอาขึ้นเหนือน้ำหน่อยได้ไหมไม่ดียี่เป่งวะ อืม ลองหมอมั้ง ลง
ไว้เอาขึ้นดูดิ
ลงหรือเปล่าไม่รู้ อุ้ยอือหืออีหอยหลอด
อืม มันอยู่ที่เลนลึกอะ
ใช่มันมุดไง
แล้วแล้ว
ไปไหนวะ ยังคือ
แม่ผมหมาเนี่ย
โอ้โหปลาหมอ อะไรตีเนาะ
ไม้ อืมนี่ปลา
อืมจับดิ
ปลา
ไหนแล้วจะมาจับ
แม่มือ
ก็จับไฟไปดิเจ็บตีน อ๋อปลาช่อนน่าจะไม่เห็น
ก็ยังบอกว่าเลนยังเลือกลึกอะ โอ้ หมอ สองตัวเลย สามตัวสี่ตัวเลยอะ
แหมสลัดไม่จะมาค้นคนเลยหอยหลอด
อืม
ปลาหมอแม่งดำดินอยู่เลย ที่ขวานี่เคยเจอปลาช่อนนั้นเนี่ย
พี่ขวานมันที่ที่ไปที่แล้วก็ปลาจมขี้
ก็เนี่ยพี่ขวาน
ขี้ตี
ข้างบนเนี่ย
จมเลยตีน
พี่เอาขวานข้างบนพี่ก็เป็นที่ไปเนี่ย มันจะเป็นตรงไหนวะ
ลูกปู
ไม่มีปลาช่อนเลยวะ
โอ้โห สามสี่ตัว จะไม่ได้สักตัวไง
เอ๊ะปกติข้างบนนี้น่าจะมีปลาช่อนเนาะ
เรียนลึกว่ะ
ว่าเจ๊ไปไหนไม่ได้แล้วนะ
อืม เก็ขี้เลนทั้งนั้น
กูวิ่ง
เนี่ยปลาตรงเนี้ยเยอะเลยเนี่ยหมอปลาเนี่ย อือหือ น้ำผุดอ๋อน้ำผุด ที่ไหนเสีย
แล้ว
แล้วแล้ว
โอ้โอ้ เห็นไม่ไม่ทีเดียวเนาะ โคตรพลิกเลย เอาปูเอาปู เอ๊ะไม่เจอปลาช่อนจริงนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
จะขึ้นไม่ได้อะโอ้
โอ้ย มันจะแกล้งกันนะดูแล้วเนี่ย
พอแล้วโอ้ขี้เลนยังเยอะอะ
วันนี้เราก็ได้ปลาหมอไปประมาณ
ได้ประมาณ
เก็บจุดกระแป๋ง
ใช่ ดูนี่ขี้เลน
นี่ครับ ขี้เลนลึกมากครับจับไม่ได้ครับวันนี้
ขี้เลนเยอะจัดแต่ปลา
ปลาเยอะ
ปลาก็เยอะนะแต่ขี้เลนมันลึก
นั่นมุบมุบมุบอยู่นะ มุบมุบมุบนะ
ไปไปข้างหน้าดีกว่า
ไปล้างตัวกัน ไปล้างตัวกันครับ เพราะว่าขี้เลนเยอะครับจับไม่ได้ครับมันขี้เลนหมด อ่ะคือไม่ขึ้นที่ยังไง จับไม่ได้ไง
ล้างล้างตัวตรงไหนได้
ล้างตัวในคลองไง
ของเหรอ
คลองฝั่งนู้น
เฮบเฮบ โยนไปเลย
เออ
เดี๋ยวดูไปเอาตะข่ายไปใส่ ตักน้ำให้หนูด้วย
นะ
อ่ะพี่ใส่ปลามาเลยใส่ได้ปะ ออกแล้ว
อืมปล่อยไปมากเราจะกินหมดเลย
อือหือ
ไปหลายตัวแล้ววะ อืม
ทีละตุ่มสองตุ่ม แต่ตัวดีนะปลาหมอเนี่ย
อืม
ล้างก็แปรงแล้วตักน้ำมัน แล้วเป็นอะไรไม่ปิดปากเลย ไง ได้พอพอมืออยู่
ขอทอด
ขอโทษเชื่อแล้ว